จะพูดถึงคุณธรรมนัตคุณธรรมนัตเนี่ยเข้ามาร่วมรัฐบาลกับคุณอนุทินในครั้งนี้จะเห็นได้เลยครับว่านายกอนุทินกับบทบาทหรือภาพลักษณ์ของคุณธรรมนัสเนี่ยมันไปคนละเรื่องคุณอนุทินอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาให้เกียรติคนอื่นเคารพคนอื่นไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือใครก็าตาม แต่คุณธรรมนัตเห็นไหมความที่เป็นคนใจถึงพึ่งได้เป็นคนจริงจังดุเด็ดเผ็ดมันดุเดือดเลือดพานโอ้โหกูมตามเปลี่ยงปลาง่ากล้าได้กล้าเสียจนกระทั่งมาเป็นพักกล้ารมนี่แหละคือลีลาบทบาทของคุณธรรมนัส อัดข้าราชการก็อัดกันต่อหน้าเวทีเดี๋ยวผมจะย้ายคุณเดี๋ยวผมจะเล่นงานคุณเดี๋ยวชีวิตคุณจะไม่มีเอาละจะพูดจริงหรือพูดเล่นหรือจะแสดงบทบาทอะไรยังไงก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าบทบาทอย่างนี้มันต่างกับคุณอนุทินแบบฟ้ากระหิวคนละเรื่องเลยแต่อย่าลืมนะครับว่า มาเป็นรองนายกรัฐมนตรีและมาเป็นรัฐบาลร่วมกันเมื่อคุณธรรมนัสเสียหรือข้าราชการไม่พออกพอใจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมรัฐบาลหรือรัฐมนตรีมันกลางเหลือเกินวะเห็นเราเป็นอะไรวะเหยียบย่ำยังไงก็ได้จะย้ายอย่างนั้นจะล่ออย่างนี้ข้าราชการเขาจะรู้สึกยังไงเขาอาจจะต้องไประบายกับใครหรืออาจจะต้อง ไปพูดถึงหูนายกรัฐมนตรีมันก็จะกลายเป็นเรื่องเซ้ะกร่อนบ่อนทำลายรัฐบาลได้ซึ่งเกิดจากเนื้อในของฝ่ายข้าราชการประจำและในทำนองเดียวกันภาพลักษณ์แบบนี้มันไม่ใช่ภาพลักษณ์ของคุณอนุทินและคุณอนุทินไม่ได้เป็นแบบนี้ลึกๆเขาต้องมีความรู้สึกอยู่ในใจไอ้จะพูดจะบอก บางทีมันก็อาจจะกรงใจกันในทํานองเดียวกันคนอย่างร้อยเอกธรรมนัฐนักเลงภาพเขาเป็นคนนักเลงเป็นคนใจถึงผมเชื่อว่าเขาก็ไม่ค่อยฟังใครเหมือนกันแน่นอนสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์อยู่กับพลเอกประยุทธ์ก็ยัออยงเกรงเกรงแต่หลังจากนั้นไม่มีพลเอกประยุทธ์ก็ไม่เกรงใจดูสิพลเอกประวิทธ ยังแยกทับแยกวงกันอยู่กับพลเอกประยุทธ์ก็เจาฟั่มพลเอกประยุทธ์เหมือนกันอยู่กับคุณทักษิณมาหลัดๆความคุณทักษิณเสียแล้วและถ้าเกิดคุณอนุทินทําอะไรที่ขัดใจคุณธรรมนัสขึ้นมาคิดไมยละ่ะว่าคุณธรรมนัสอาจจะล่อซะก็ได้เพราะเขาก็เคยล่อคนอื่นๆมาแล้วทั้งนั้นความที่คุณอนุทินเป็นนายก ยังไม่มีบารมีอยู่ในตัวแบบปึกๆและยังไม่ได้มีความพร้อมในสัพพะกำลังในทุกๆด้านเหมือนคนอื่นๆแต่มีคนอย่างคุณเนวินมีคนอย่างคุณธรรมนัสอยู่ข้างๆและคนอย่างคุณเนวินเคยอยู่กับคนนูน้นคนนี้ก็ล้มคนนูน้นคนนี้มาแล้วหลายๆคุณธรรมนัส ก็เคยอยู่กับคนโน้นอยู่กับคนนี้และเคยอยู่กับคุณทักษิณมาหลัดหลัดก็ล้มคนเหล่านี้มาแล้วทั้งนั้นคนอย่างคุณอนุทินมีอะไรเท่าคุณทักษิณมีอะไรเท่าพลเอกประยุทธ์มีอะไรเท่ากับพลเอกประวิทธ์และมีอะไรเท่ากับคุณชวนเท่าคุณอาภิสิ์วันนี้เราจะเห็นว่าคุณอนุทิน ต้องอาศัยคุณเนวินคุณเนวินก็ต้องอาศัยคุณอนุทินและในทํานองเดียวกันคุณอนุทินคุณเนวินก็ต้องอาศัยคุณธรรมนัฐเพื่อเป็นเสียงให้มีพลังพอคุณธรรมนัฐเองก็ต้องอาศัยภาคของคุณอนุทินก็แปลว่าทั้งสามคนนี้ต่างพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ถ้าขาดคนใดคนหนึ่งมันก็ไม่สามารถจะมาเป็นรัฐบาลได้อย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ในทํานองเดียวกันในอนาคตผมเชื่อว่าสามคนนี้ก็ยังจะเกาะกลุ่มกันต่อไปเพื่อหวังเป็นรัฐบาลในครั้งนั้นแต่อย่าลืมนะวันนี้อะไรก็ได้ที่คุณอนุทิงยอมคุณสองคน แต่ศักดิ์ศรีของความเป็นนายกรัฐมนตรีมีลูกน้องมีพรรคพวกมีตำแหน่งแห่งหลจะทำตัวเป็นลมใต้ปีกคุณทั้งสองอีกต่อไปผมเชื่อว่าคนอย่างคุณอนุทินก็ต้องคิดและถ้าคุณทั้งสองยังทำตัวแบบชนิดที่มองว่าเขาเป็นลูกน้องเขาก็คงจะไม่ยอมคุณอีกต่อไป คุณก็จะเห็นได้ว่าการเมืองแต่ละยุคแต่ละสมัยแม้แต่พลเอกประยุทธ์ที่ผ่านไปหลัดหลัดนี่แหละพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิทย์ในที่สุดก็ต้องแยกกันเดิมเชื่อหรือเกินว่าคุณอนุทินคุณเนวินคุณธรรนัทก็จะเป็นไปในทำนองเหมือนกงล้อประวัติศาสตร์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกคอยดู ผลทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนเรื่องนี้ก็รอเถอครับว่าเพราะมีคนพูดมาโดยตลอดว่าคุณอนุทินต้องมีคุณเนวินคุณเนวินต้องมีคุณอนุทินแล้วสรุปแล้วเนี่ยมันยังจะต้องมีกันอยู่อย่างนี้ตลอดไปหรือเปล่าและลึกๆเนี่ย มีคนบอกว่าคุณเนวินเนี่ยเหมือนกับจะเป็นผู้จัดการรัฐบาลกำกับบริหารจัดการทุกเรื่องเขาบอกว่าเผอเผอนายกก็อยู่ในการกำกับของคุณเนวินอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พูดกันมาพูดกันไปแต่เรื่องของคุณธรรมนัสอันนี้เพิ่งมาที่หลังเขาอาจจะไม่ได้เป็นบัดดี้กัน แต่มากันเป็นเรื่องเฉพาะกิจของการเป็นรัฐบาลเดี๋ยวมาดูกันว่าทั้งหมดเหล่านี้จะเป็นสมการการเมืองกันได้ตลอดไปไหมและจะอยู่กันร่วมกันเป็นรัฐบาลจนกระทั่งถึงรัฐบาลหน้าหรือเปล่าผมเริ่มจากคุณอนุทินกับคุณเนวินต้องยอมรับกันว่าคู่นี้เป็นบัดดี้ ลึกๆเนี่ยผมว่าคุณอนุทินมีของบางอย่างที่คุณเนวินไม่มีและคุณเนวินเนี่ยก็มีของบางอย่างที่คุณอนุทินไม่มีเมื่อเอามารวมกันแล้วจึงกลายเป็นว่าสองคนนั้นมีของแข็งที่จะไปด้วยกันได้เอาล่ะ เราก็มาดูกันว่าความจริงเนี่ยผมเคยพูดมาหลายครั้งหลายหนแล้วว่าคนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันจะต้องเป็นคนที่มีบารมีมีความพร้อมในตัวในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถประสบการณ์ความสําเร็จในชีวิตประสบการณ์ทางการเมืองร้อยแปดพันประการเหล่านี้เราเรียกว่ามีความพร้อม เราสังเกตดูคนที่มีบารมีและมีความพร้อมเนี่ยเขาจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ด้วยตัวเองเช่นพลเอกเปรมพลเอกประยุทธ์คุณชวนคุณอภิสิทธิ์คุณทักษิณคนเหล่านี้ก็ต้องถือว่าเขามีความพร้อมมีบารมีแม้จะไม่ได้ครบถ้วนเหมือนคนบางคน แต่ถือว่ามีความพร้อมในบางส่วนบางอย่างที่เป็นจุดแข็งของเขาที่เขาเรียกกันว่าเป็นดาวเลิกมีแสงในตัวของตัวเองแต่คนบางคนเนี่ยมันเป็นเพียงดาวเคราะห์เ <c oughs> ช่นคุณยิ่งรัก <c oughs> คุณเศษฐาคุณสมชายหรือคุณอุ้งยิงล่าสุดเนี่ยคนเหล่านี้ไม่ได้มีแสงเหมือนดาวเลิกในตัว เป็นเพียงดาวเคราะห์ต้องอาศัยแสงของคุณทักษิณหรืออาศัยคนอื่นจึงทําให้มีแสงและเป็นนายกรัฐมนตรีได้คุณอนุทินก็ในทํานองเดียวกันเขาก็เป็นคนที่มีมนุษย์สัมพันธ์เป็นคนมีอัธยาศัยไมตรีดีแต่เขาไม่ใช่ดาวเลิกเขาเป็นดาวเคราะห์ที่ต้องอาศัยแสงของคนอื่น ที่แล้วมาถ้าเราจะสังเกตบทบาททางการเมืองของเขาเนี่ยเขาเป็นเพียงพระรองยังไม่เคยเป็นพระเอกด้วยตัวของเขาเองและการเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเขาก็ไม่ใช่ดาวเลิกในพรรคดาวเลิกในพรรคจริงๆคือคุณเนวินแต่คุณเนวินด้วยภาพลักษณ์อาจจะไม่เหมาะในการเป็นหัวหน้าพรรค จึงต้องเอาคุณอนุทินมานว่าเป็นหัวหน้าพรรคเขาเป็นคนกลางกลางเป็นคนเรียบเรียบไม่มีศัตรูอะไรกับใครเท่าไหร่เหมือนคุณชวนต้องมีเสนนคุณอภิสิทธิ์ต้องมีคุณพุเทพพลเอกประยุทธ์ต้องมีพลเอกประวิทธ์แปลว่าพลเอกประยุทธ์แม้ว่าจะมีบารมีมีความพร้อมแต่มันก็ต้องมี คนที่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอยกำกับในเรื่องการเมืองบางเรื่องบางสิ่งแต่ภาพและบารมีของพลเอกประยุทธ์ได้คุณอนุทินถ้าจะว่าไปแล้วทำงานการเมืองก็งั้นๆแหละยังไม่มีอะไรที่โดดเดน่นที่เปรี้ยงปล่างชนิดที่ว่าโดนใจพี่น้องประชาชนชนิดว่าเป็นดาวเด่นทั้งการพูดจาการปราศัยการทำงานเนื้องาน ผลงานที่เป็นชิดเด่นเด่นของเขาเลยเนี่ยยังไม่มีแต่เขาอยู่ในฐานะหัวหน้าพักภูมิใจไทยที่มีสอสอภายใต้กำกับของคุณเนวินทั้งคู่เอามาแพ็กแล้วก็ไปด้วยกัน